วันนี้จะพามาทาน Fine Dining ที่ร้าน Sühring ที่ได้มิชลิน 3 ดาวในแบบฉบับที่มี wine pairing ด้วยครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นดินเนอร์อาหาร 8 คอร์สบวกๆนะเพราะว่ามีหลายคำมาก แล้วก็เลือก wine pairing ด้วยครับ ผมจะเลือกแบบ Prestige ที่เป็นไวน์ตัวเทพๆไปเลยนะ เริ่มต้นด้วย appetizer คำแรกจะเป็น crispy leek ที่เป็นต้นหอมกรอบกับทรัฟเฟิลรสชาติอร่อย savory เปิดต่อมรับรสได้ดีเลยฮะคำนี้ speck ham ซึ่งเป็นแฮมเยอรมันเสิร์ฟคู่กับถั่วลันเตาแล้วก็ดอก elderflower ครับรสชาติกลมกล่อมเข้ากันมากคำนี้ปลา buttering หรือปลา herring ดองเอาไป sear มาฮะกลิ่นปลาก็จะคล้ายๆกับแอนโชวีนิดหนึ่งคำนี้ปลาเทราต์รมควันครับ top ด้วย dill powder แล้วก็อิกุระมันจะมีความ smoky รสชาติอร่อยมากครับ element ต่างๆเข้ากันได้ดี ต่อมาคำนี้จะเป็น king crab กับเกาลัด season ด้วย citrus juice เนื้อปูสดหอมอร่อยแล้วก็มีความสดชื่นครับ และคำสุดท้ายของ appetizer เขาเสิร์ฟ drinking vinegar จะมีความหอมหวานคล้ายไซรัปเอามา pairing กับตัว waffle ซึ่งจริงๆ มันเป็นขนมแต่ว่าเชฟเนี่ย twist เอามาเป็นไส้ฟัวกราขอบอกว่าอร่อยมากๆฮะคำนี้ยิ่งจิบตัว drinking vinegar ตามเข้าไปเนี่ยมันอร่อยเข้ากันมากๆจริงๆ คอร์สต่อมาจะเริ่ม pairing กับไวน์แล้วครับเขาเสิร์ฟเป็น white wine Riesling จากเขตโมเซลของ Heymann Löwenstein ปี 2016 pairing กับ scallop ซาชิมิ top ด้วยคาเวียร์และก็มี pickled radish ตัวซอสจะเป็น buttermilk กับดาชิรสชาติจะออกแนวสดชื่นสะอาดสว่างสดใส ซอส buttermilk ก็ช่วย balance กับไวน์ Riesling ตัวนี้ได้ดีมาก คอร์สต่อมาเสิร์ฟเป็นไวน์แดงเบอร์กันดีระดับ Premier Cru จากเขตชมเบเล่มูซิกนี่ฮะเอามา pairing กับตัว veal pastete ซึ่งเป็นพายเนื้อสัตว์ป่าครับคือมีเนื้อหลายอย่างมากอยู่ในนี้นะรสชาติอร่อยมากๆเลยนะฮะเข้ากับไวน์เบอร์กันดีขวดนี้มากๆเพราะว่ามันจะมีความเป็น earthy ความเป็น forest floor mushroom กลิ่นดินดินกลิ่นป่าป่าเปียกๆแบบนี้คือมันเข้ากันอะคอร์สต่อมาเอากลับมาเป็นแชมเปญนะฮะเขาเสิร์ฟเป็น Krug แชมเปญเลยนะครับเสิร์ฟคู่กับเมนูปลาตาเดียวหอยลายญี่ปุ่นแล้วก็คาเวียร์ในซอส yellow white wine รสชาติปลาอร่อยมากครับแต่ส่วนตัวแอบคิดว่าไม่ค่อยเข้ากับ Krug แชมเปญเท่าไหร่อยากได้ไวน์ขาวที่มี body มาสู้กับความ creamy ของซอสมากกว่าคอร์สต่อมาเป็นไวน์ขาว blend ของเยอรมันนะฮะทำจากชาร์โดเน่แล้วก็พีโนบลอง pairing กับเมนู seared blue lobster ซอส lobster bisque แล้วก็ pumpkin seed oil คอร์สนี้ pairing ได้ดีมากครับตัวไวน์เนี่ยมันจะมีความ oily มีความ body texture อยู่ซึ่งมันเข้ากับ lobster bisque แล้วก็กลิ่นของ lobster ได้ดีมาก ต่อมาเป็น main course นะครับเขาเสิร์ฟเป็น Ornellaia 2021 ซึ่งเป็น Super Tuscan สุดยอด 5 เสือไวน์อิตาลีคนดื่มไวน์เขารู้กันนะตัวนี้คือเด็ดมาก ผมเลือกเป็นจานเนื้อนะครับเป็น tenderloin วากิว A5 เสิร์ฟคู่กันกับ beef sauce และตุ๋นหางวัว เนื้อนุ่มหอมอร่อยมากตัวซอสก็จะมีความหวานนิดๆแต่ที่เซอร์ไพรส์คือตุ๋นหางวัวอร่อยมากฮะดื่มคู่กับ Ornellaia โอ้ไม่ต้องสืบอร่อย ส่วนใครไม่ทานเนื้อเขาก็จะเป็นเมนูอกเป็ดรมควันแบบนี้ให้นะครับแอบชิมดูแล้วตัวเป็ดเนี่ย smoky หนังกรอบอร่อยครับ palate cleanser จะเป็นตัว sea buckthorn sorbet นะคอร์ส dessert เขาเสิร์ฟเป็นไวน์ Spätburgunder ของเยอรมันนะครับในระดับ 1G หรือ Premier Cru ของเยอรมันนั่นแหละ pairing กับ Black Forest Cherry แล้วก็ Cherry Sorbet และปิดท้ายด้วย petit four ขนม 4 อย่างซึ่งทุกอย่างอร่อยมาก แต่ไฮไลท์อยู่ตรงที่เหล้าไข่สูตรคุณย่าแก้วนี่ครับอร่อยมากมันจะมีความเป็นเหล้าหวานๆคัสตาร์ดครีมครีมนมนมหอมวานิลากินคู่กับขนมแล้วอร่อยทุกอย่างเลยครับทางร้านมีเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดเป็นเค้กราสเบอร์รี่1ก้อนเต็มๆแบบนี้เลยครับก็ต้องขอบคุณทางร้านมากๆนะครับและนี่คือค่าเสียหายครับคอร์ส2คน1 wine pairing แล้วก็1จานเนื้อโดยรวมทุกอย่างถือว่าสมมงกับการได้มิชลิน 3 ดาวจริงๆนะครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับร้าน Sühring ด้วยนะฮะ